โอ้ถ้าไม่เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะ <coughs> แล้วเราจะไปเชื่ออะไรใช่ไหม ก่อนที่จะเชื่อในธรรมของท่านต้องเชื่อในการตรัสรู้ของท่านก่อน พระพุทธเจ้าท่านชี้เข้าไปในตัวท่านเองว่า การที่มีศรัทธา อย่างถูกต้อง ในเบื้องต้นเลยก็คือตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อในคุณเชื่อในคุณของท่าน เชื่อในการตรัสรู้พอเชื่อแล้วว่าท่านตรัสรู้ได้เองโดยถูกต้องแล้ว ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว พอเราเชื่อในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็จะได้นำ นำธรรมที่ท่านได้ตรัสรู้ธรรมอะไรล่ะที่พระพุทธเจ้าของเราได้เข้าไปรู้เข้าไปเห็น ที่ทำให้ท่านได้เกิดความบริสุทธิ์ที่ทำให้ท่านได้ตรัสรู้ ทำอะไร ท่านไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย มันก็ต้องมีธรรม ก็จะสืบสาวมาหาพระธรรมคำสอน พอเราเข้ามาสู่กระบวนการในการปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวกผู้เดินตามคำสอนพอเราได้เกิดดวงตาเห็นธรรมเห็นตามธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ ดีแล้วเห็นตาม นั่นแหละคือ พระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้ เราต้องเชื่อประการแรกเลยก็คือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พอเราเชื่ออย่างนี้มันก็จะเกิด ศรัทธานั่นแหละศรัทธาที่ถูกต้องก็จะนำมาซึ่งการเชื่อในพระธรรมเชื่อในพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเนาะ นี่แหละ เราต้องเชื่อก่อนถ้าเราไม่เชื่อเราจะไปฟังได้ยังไงเนาะ มันต้องเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในพระศาสดาก่อนในเบื้องต้น เราถึงจะได้ มีดวงตาเห็นธรรมเนาะ เราถึงจะได้มีดวงตาเห็นธรรม เราถึงจะได้เชื่อ ในพระธรรมได้ ศรัทธาของผู้ใดอย่างลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นั่นแหละคือพระโสดาบันเนาะพระโสดาบัน เนี่ยต้องเชื่ออย่างนี้ก่อนเชื่อ ตถาคตโพธิสัทธา หลักของความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาของเรามันจะมีมันจะมีอยู่ ใหญ่ๆเลยสองประการนะเชื่อหนึ่งคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า สองเชื่อในเรื่องของกรรม พอเชื่อในเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ต้องเชื่อในเรื่องของกรรมนี่คือหลักของความเชื่อนะ อ่า